ตัวงูอยู่ทางนี้ ว่าไปก่อเล่าลงมาย่างลงมาเพื่อเขาทั้งหลัง
ถึงแล้ว ถึงแล้วครับพี่น้องใส่
มันไม่อยู่ค่ะ
พี่ ผมต่ำๆ
เหมือนมันติดดินเลย
ย่างเอาไปในปวงเฮ็ดไว้
เห็นอยู่บ่
ขาวๆนะ
นั่นแหละ
เห็นบ่พี่น้องนั่นแหละครับ มั่นใจว่ามีหูเดียว
หูเดียวตัวละหูเดียว
อืมพูดดิ
โอเค ตรงกลางกล้องแล้วครับ
ซูมเข้าไปเอา
รูปซ้ำนี่ละได้ซ้ำนี่ละ
ถ้าเรา
โอเค
ถ้าเราเข้าไปซูนมันแม่นก็สิไต่ออกมาซูนต้นหญ้า
เอา เอาไม้ก็เอาไม้ตัว
อ่ะเคลียร์ เคลียร์มา
เดี๋ยวเพราะว่ามัน
ไม่เลย ก่อเล่า
มันอยู่ไอ้นี่ครับ
มันอยู่ไกล
มันอยู่ไกลปลามันหกมันเขา เอ่อ ขยับแห้งบ่ได้ครับ
ลำแอ
ขยับแห้งบ่ได้เอ่อต้นไม้ ติ่งวิดวิดนอแวดน้อยเดียวก็สิ แตกห้างครับ ผมก็เลยสิได้ใส่ไม้ ยื่นเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วเอามือนี่ละ
นั่นแหละครับ
กูได้ยินเสียงอะไรดังตีตี
นี่นี่
บ่แม่นงูหยังสิมาดังปานนั้น
โอ้บ่เอาละเอาละ
นี่เลย
เสียเข้าไปรถนี่เสียเข้าไปนี่
นี่คือเขาเฮ็ดงานเนาะ
เอาอีก อืมอืม
อืม กระตอกมาดะ ใบยาฆ่ามาดะ
อืมยังยาวมากก็ได้พร้อม
เอาอันนี้มือ
หนีบมือเจ้าของเอา เอาด้านลงมายังไงก็ได้พอดียัดเขาลึกๆเอาเอา มัดเลย นั่นแหละโอเคมัดตรงนั้นแหละ
โอ้ย
น้ำมันได้ได้จอไว้บ่
โน
เปิดเทศรถสั่น
รู้ไหมขาตั้งบ่
บ่ถือเอา
เป็นไงออก
เทแมว รถบ่มีผู้ใดสูบยาดอกพี่ เอาให้ชุบเลยเด้อ น้ำมัน เบนซินครับ หรือว่าแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งก็ได้ เอาเอาให้ไหลโจกเลยโจก มา มากล่องมาได้
โอ้ยไปทางซ้ายต้นไม้ซ้ายต้นไม้
โอเค เอา คือเวนหัว กล่องมันบัง
เอ๊ะ ซุ่มหางไง อัดและบ่หั่น
อัดแล้ว
ซุ่มไหมซุ่มไหม
นี่ซูมนี่ กดเข้ามา ได้ยินวะได้ยินเสียงวะ
ได้ยินเสียงวือวือบ่
ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นภาพ
อย่าให้หางวือกนะ ถ้าวือกฉันออกมา
วางไว้ได้ปะ เออเอาจับเอา
ไปแล้ว แต่ว่า
จี้เข้าไปเลยมุดเข้าไปเลย
คือดีแท้
เออให้มันกันได้ออกกิน
โอ้ข้าวเดียวหันละ
มันออกอยู่เลยกิน
อืม
เข้าไปเลยอย่าไปทับไม้เลย ข้างแตกเลย ออกมาทันทีเลย
อืมเสียง
เออ
จับ
บ่บ่จับเอาทิศเอาเดี๋ยวไปพาไปด้านหลัง
จับนี่ไว้ บุ บุบุเข้าไปเลยก็ได้
บ่สิพาไปด้านหลัง มานี่มานี่มานี่ มาพี่มาพี่ เอาด้านหลังเอาทิศ
หมายถึงเอาซิเบิ่งอันนี้อยู่นี่เห็นบ่
ขึ้นมา เออ บ่บ่
เงียบเสียงแล้วนั่นแล้วเด้อเอา เบาๆเด้อก้อมย่านห้างมันแตกอย่าอย่าเฝ้าฉี เดี๋ยวเอาน้ำมัน จะได้เอาน้ำมันนั่นเอา เอาฟังเสียง
เสียงดังแห้ง
เออมาเบิ่งใกล้ๆห้างบักปีเลย
บ่ได้น้อย
นี่ครับ
เอาคือใจยางๆจักหน่อย
เอาเอาน้ำมันเทเอาก้อม
เอา
เอาน้ำมันย้อนเจ้าสิ
มันมามาเอา
โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าบายแห้งอย่าเฮ็ดแห้งอย่าเฮ็ดแห้ง
ระวังมันขึ้นหาไฟนะ
บ่มีบ่มี
มันบ่ทันออก
บ่มีมันมัน แต่ตอนนี้น้ำมันบ่พอ
เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ห้างมันเปเอเลียดครับ
โอ้ยตีไปเลย
เออเทไปเลย เออนั่นละยายๆไปยายๆไป เออ โอเคพอ พอแล้วพอแล้วนี่ละ
โอ้ยได้กัน ประมาณ สี่สิบคูณสี่สิบ
เออเออปิดปิดเลยซะ
มีบ่ได้
โอ้สุดยอดพี่น้อง
สี่สิบคูณสี่สิบเซนติเมตร ได้
เนี่ยเสียงเริ่มเสียงไก่แล้วครับ
ไก่จะออกมา
เสียง เสียงเริ่มอ่อนแล้ว
บอกว่ามันไก่จะออกมา
นั่นเริ่มอ่อนแล้วเห็นบ่เริ่มเงียบแล้ว
หน้าที่ของ
เสียงเงียบแล้วครับ
หน้าที่ของ
เสียงเงียบแล้วเห็นบ่แป๊บเดียวเองเห็นบ่
มันเป็นอย่างนี้ใส่ที่
อันนี้มันอันนี้
โอ้
เจ้า ไม่รู้จักเทพบ่
อันนี้แค่อันนี้แค่สลบนะครับแค่สลบต่อต่อของเราไม่ไม่ตายนะฮะ คือเราจะมีเวลาเอาอยู่ประมาณ สิบ ไม่เกินสิบห้านาที
เสียงเริ่มเงียบ
ตอนตอนนี้แต่ตอนนี้ยังยังมีอยู่
เสียงเริ่มเบาลงเบาลง
ยังยัง ยังมีเสียงอยู่ ให้ดูใกล้ๆครับ นี่เป็นไม้ กับสำลีของเรา ยังมีเสียงอยู่น้อยนึงอยู่ ให้ดูใกล้ๆเลยได้ยินเสียงเลยครับนี่ ให้ได้ยินเสียงหายใจของเขาเลย
มัน เฮ็ดขึ้นบ่ได้มันเลยขยายออก
อืมมันเห็ดต่ำไงเพราะมันต่ำแล้วมันก็เลยเห็ดเปออก
มันมีเขี้ยนะมันติดอยู่กับเขี้ยเขี้ยลงไปติดดินมันก็เลยต้องเฟออก
อืม
เรื่องนี้แหละเฮ็ดคันแท้นาไม่ทราบว่างัวเหยียบบ่รู้
เงียบแล้ว เขย่าห้างมา
เบิด
ไม่มีสัญญาณตอบรับ ของหมายเลขที่ท่านเรียก
ว่าแต่มีครีมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไทยทำเบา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 
เบาๆเถอะ
เดี๋ยวไปไว้ใจทางอย่าวางใจมัน
ว่าขันมีขันมีครีมนี่
นี่เป็นห้างงามๆเลยแบบนี้
แหลมเลย เออ
อุ้ย เสียงเขายังมี
มีด
มีกับไปบ่เปลี่ยนแล้วล่ะ
มีดเป็นตะคมแต่ว่า
มีด
อ้าวอู้คมอีดีเว้ย
มีดโคตรคมไหม
นี่
ตัวเอาไปเอาเรื่อยเอา
เฮ้ย
อย่าพึ่งมาท่านในโมด
นี่เนี่ยนี่นี่
ปลายมันน่ะนะ
นี่เสียงหนึ่งหนุ่มเสียงหนึ่ง
โอ้ย
สีขั้วเลยเนี่ย
เข้าไปแล้วก็เออ
นี่
ใกล้ใกล้กล้อง
นะโอ้ยสุดยอดพี่ดอกเอ้ย
โอ้ นี่มีเสียงดังยิ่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 ง
บนนั่ง
มันเป็นหยังสนั่นเหย้าสิตายห่าแล้ว เฮ็ดหยังบ่เปลี่ยนแล้ว
ถอดได้เลยอุ้ย
คันบ่ถอดกระสีก็อยู่นี่รถสีก็อยู่นี่รถบ่
เสียขาด อู้ฉันไปกองเอเรื่อยอยู่ที่ดินเลยครับ
เออ มันลงข้างล่างเห็นบ่ สีเอาอยู่นี่ละเออขอออกไปเลย เอาสีเอาอยู่นี่ละเอานี่มันสลบอยู่ตอนนี้เห็นปะ นี่แม่มันสลบ บ่สามารถที่จะบินได้เลยนี่บ่ตายนะครับ
ง่ายหน้าขึ้นเอาต้องบกฟู
บ่ตาย
ง่ายหน้าขึ้นต้องบกฟู
ง่ายนาขึ้น มือนะเดี๋ยวนั่นไร
มือมือจับ
ง่ายนาขึ้นมาแล้วค่อยแงะเอาเอา
หน้าคนนะ
<laughs> เฮ้
เออนั่นแหละ
ย งามบ่พี่น้อง สุดยอด โอ้โอ้ยมือมือมือเอามีด
นี่นี่ นี
นี่นี่นี่
่ ความสามารถเฉพาะตัว
เชี่ยว
เออความสามารถจะบ่โตเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าเฮ็ดตามเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> เอามือปัดดิ ถุงมือก็บ่ใส่
ไปถุงบ่ครับ
ไม่เอา อย่าได้ยินเว้าคือบักโตโตเด้
เอาว่ามันสิเอาออกเบิด
มันบ่ออกเลย
นี่สีออกนี่ อืม
เออ
เบาเบา
เออ
แต่ก็งามอยู่เด้นี่ ถือว่านั่นอยู่นี่
หนึ่งพัน
ห้างมันอยู่ตั้งอยู่กับดินมันมันเลยบ่ บ่ใหญ่มันเป๋อย่างเดียว
เอากาบทั้งหมดเลยนะเอาออกนั้นเบิด
อันนี้อมได้ได้เอา อมได้เลยนี่แม่มันนี่
เออ ฟังได้แต่เฮ็ดบ่ได้
เอาเออเอาคูกาบมันออกเอา
สำเร็จ บ่ถึงสิบนาที เอากล้องกูคือกำหัว <laughs> ห้ามึง
เนี่ย
ชิม
จะยังไงดอกกล้องกับกำหัวกำหางอยู่ โอเคเรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจ
ไป เคลียร์เคลียร์ออกจากแม่นะ เออ สูดเลย
เดี๋ยวจากนั้นก็ฟื้นเดี๋ยวจากนั้นก็ฟื้น
ป๊าดหลายคักหลายคอ
อ่าเป็นไงง่ายบ่เอาง่ายบ่
ขันย้อนมัน ขันย้อนมันเห็นว่ามันอยู่ขี้ดินซื่อๆดอก
สำเร็จวะนี่สำเร็จแล้วเนาะ
สำเร็จ
ไป ออกไป
โอ้ครับโอ้
โอเค <laughs> ก้มก้มเอาทีละเพื่อน
ความเป็นคนหัวสูงครับ
<laughs> ถ้าเป็นคนหัวสูงดิ <laughs> โอเคครับสำเร็จครับ รังที่หนึ่งผ่านไป ไปรังที่สองครับบัดนี้ พูดนะ
ซุ่มมาจอดอย่างหนึ่งแล้ว
มีดแซะออกเอา อันมีเสือกในหล่อนก็ง่ายขึ้นกันเด้ เสือกในหล่อนของหัวถ่ายปุ๊บดึงพรวดเลยเด้ ง่ายขึ้นกัน
มันก็ง่ายกว่าแซะนั่นแหละแซะมันบ่อยาก
อืม นั่นพูดนะแม่มันหน่อยๆนี่มันค้างอยู่หันปลาดอกนั่นน่ะตัวดึงหอยอยู่หัน
มาดีตาย
โอ้ยได้สามถาดหนึ่งเนาะถาดแรกก็บ่หลายดอก
นี่หาที่สี่
โอ้นั่นถาดที่สี่โอ้ย
อ่านี่บ่มี
พูดมาแล้วโตโตมาเฮาบุ่มบุ่มขึ้นมาเฮาเฮาเฮา
โอ้มีอยู่ นิดหน่อย
พูดนะมีแม่มันพูดแล้ว <laughs> ยังสิใส่แบบ
ป้าดยังสิพายเมียอยู่เนาะ
เออ อยู่นี่เบิดแล้วบ่
บัดมันบัด บัดมันขึ้นในงานเขา
เออนั่นแล้ว
ไป
อันนี้บริหารกระเทยบ่ ข้างหลังเบิดแล้วบ่ล่ะ
นี่แหละ
ไป โอเคเดี๋ยวมันก็ฟื้นเดี๋ยวมันก็ไต่ขึ้นต้นไม้อีกมันนี่
เห็นลูกมัน
มันบ่ไต่ขึ้นก็ตายท่านแล้วเอ้าสำเร็จพี่น้องห้างแรกครับ ไปเมื่อเฮา